เจ้าพวกนั้นเป็นยังไงมั่งเนี่ย พวกมันจะซวย รู้สึกเป็นห่วงจังเลยแฮะ แต่ก็หวังว่าพวกมันจะไม่เป็นไรหรอกวะ เดี๋ยวต้องเปิดกล้องดูไอ้สถานที่ที่ไอ้พวกนั้นมันอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่วะเนี่ย แม่งไฟลุกลามไปทั่วเลย เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก แต่ให้ฉันดับไฟให้ก่อนไหมล่ะ ฉันสามารถเปลี่ยนตัวของฉันให้กลายเป็นสีฟ้าได้ ซึ่งมันสามารถทำให้ไฟดับลงได้นะ สนใจ หรือจะไม่สนใจหรอก มึงรีบดับไฟด่วนๆ เลยเอลเล ตอนนี้ฉันสร้างอาวุธที่ยิงได้แรงสูงมากและยิงได้ไกลโคตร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 ของโคตรจะไกลแล้ว ฮ่าฮ่า ซึ่งมันสามารถทำให้ยิงแรงสูงและมันสามารถทำให้กลายเป็นระเบิดได้ด้วย และมันสามารถทำให้ผู้ใช้ของมันเป็นอมตะได้ด้วย มันสามารถฟื้นชีวิตผู้ใช้ของมันได้ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ของมันตาย มันจะสามารถชุบชีวิตผู้ใช้ของมันได้ สามารถชนะฉันได้แล้ว ถ้าเกิดว่าฉันมีปืนนี่ ปืนนี่โคตรแข็งแกร่งเลย เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ไปโดนหาว่าเป็นขี้แพ้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า แต่อย่าลืมสินะว่าฉันจะต้องสร้างชุก เอ๊ะ อะโหล มันเกิดอะไรขึ้นกับที่ฐาน ทำไมที่ฐานมันดูเปลี่ยนไปเยอะเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ เอ๊ะ โทษที พอดีว่าฉันเพิ่งอัปเกรดฐานไปนะ เพราะฉะนั้นฉันขอโทษนะ เอาเป็นว่าแค่นี้สักนะบอก ไอ้เอ๊ะนี่มันชอบการทดลองจริงๆ เลยนะเนี่ย ว้าว ขนาดฐานของพวกเรามันยังอัปเกรดให้ดูสวยงามขึ้นได้เลยนะเนี่ย แต่ก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะเนี่ย ไม่นั้นฐานของพวกเราคงไม่ได้ดีได้ขนาดนี้หรอกนะ ก็เพราะว่ามัน เอ๊ะ ว่าไปแล้วจะทำอะไรดีวะเนี่ย ตอนนี้มันก็โคตรว่างเลย และอย่างหนึ่งกูก็เพิ่งทำภารกิจเสร็จแล้ว อย่างหนึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีใครอยู่ในฐานแล้ว กูจะทำอะไรดีวะเนี่ย หึ ใครโทรมาวะ ไหนรับสายสิ ฮัลโหล
นี่คือ APSG ซึ่งพวกเราจะประกาศสงครามกันพรุ่งนี้เช้า
แล้วเอานั่งไงต่อดี นี่ไม่ท่าดีแล้วสิ แบบนี้ต้องรีบเอาไปแจ้งทุกคนด่วนๆ เลย ฉันก็รู้อยู่แหละว่าฉันไม่ได้มาฐานหน่วย ATSG นะ แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะเนี่ย พวกเราจะต้องชนะหน่วย APSG ให้ได้ ไปพวกเรา